ถอยกันลูกนี่ลูกใหญ่มาก นี่นะแป้นถอยกัน กินได้ไหมโหยัดบนหน่อย กินได้ไหมบน บนสูงเออ ดูหน่อยเออหาบนดิ บนน่ะ เออนะดูหน่อยดูการเคี้ยวหน่อยลูก โอ้โหนะดูมะละกอกินดิ คือเขากินได้สบายอยู่แล้วนะครับ ฟันใหญ่นะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อนเร็วคุณ สวัสดีครับยังลูก สวัสดีครับ สวัสดีครับสุดหล่อ อ่ะสวัสดีนะครับผมอ่ะได้เวลาที่เราจะไปรับแม่แป้นเราแล้วนะครับนี่ก่อนที่จะไปหาแม่แป้นเราก็ทักทายขุนศึกหน่อยนะครับนี่ เจ้าอ้วนของเรานะครับเมื่อกี้ฝนตกอ่อยๆนะครับนิดนึงนะครับ ดูฮะ ตัวดำเลยนะครับขุนศึกเราครับดำหล่อเลยนะครับผม อ้วนนะครับ เจ้าแก้มป่องนะครับนี่ฉายาขุนแก้มป่อง แก้มเขาป่องมากนะแก้มใหญ่ เป็นช้างที่แก้มใหญ่นะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวไปหาแม่แป้นเราดีกว่านะครับผมไปกันเลยนะครับ โหนะครับเสียงฟ้าร้องเห็นไหมครับดูแม่แป้นเราอยู่ข้างบนนะฮะเห็นไหมนะทุกคน นี่แม่แป้นเราอยู่ข้างบนนู้นนะครับนี่นี่ไงพลายอ๊อดก็อยู่ตรงนี้นะครับ ก็ฝนตกครับเมื่อกี้นะครับผม ถนนเราก็แฉะหน่อยนะครับ ไปกันเลยครับ นี่ไง เนี่ยพลายอ๊อดนะครับนี่ฝนตกนะครับผม ดูดิ อ่ะ ก็ยัง รอเหลาเหมือนเดิมนะครับไม่มีเปลี่ยนแปลงนะครับ นี่ กินหญ้าตามสไตล์ ชอบครับหอบหญ้ากินนะครับผมนี่นะ ไม่ให้ตกพื้นเลยนะครับดูครับ ออดเป็นช้างที่รักสะอาดมากนะครับกินหญ้าแบบไม่ยอมให้หญ้าตกพื้นนะครับดูนะครับทุกคนดูครับ นี่นะครับผมนี่แหละพลายออดของเรานะครับ ซึ่งก็ รักในการกินนะครับ กินเก่งนะครับเป็นช้างที่กินเก่ง นี่นะ แหน่รวยหญ้าเนาะเอาหญ้าทิ้งบนหัวอีกแล้ว นี่นะครับพลายออดนะครับผมก็ นี่บทเป็นกระท่อมของเรา ก็เป็นก็เลี้ยงไก่นะครับ เมื่อก่อนก็เลี้ยงปลาตอนนี้ปลาเราหมดละ ไม่มีปลานะครับ กระท่อมที่น่าอยู่นะครับคุณบานกลับแล้วนะครับผม นี่มีไก่นะนี่หญ้าออสออกมาแล้วคืนนี้นะครับกินดูไก่ นี่ฮะ ออสเรา โอเคเดี๋ยวไปหาแม่แป้นเราดีกว่าครับไปกันเลย โอเคครับสวัสดีครับก็ได้เวลาที่เราจะ ไปรับแม่แป้นเรานะครับผมโอเคนะครับเราจะไปกันเลยนะครับ แม่แป้นเราก็อยู่ข้างบนนี่แหละนะครับผมเห็นไหมครับ นี่มีลูกกระท้อนเหลือลูกเดียว กินจนหมดละ ก็วันนี้เรารีบหน่อยนะครับเพราะว่าฝนตกแล้วก็เราไม่ไม่ได้เตรียมรางวัลจะให้แม่แป้นเราเลยนะครับก็เลยมีกระท้อนที่อยู่ในกระท่อมของเรานี่แหละนะครับไปให้แม่แป้นเรานะครับแม่แป้นเราดีใจนะครับว่าเรามีรางวัลให้เขาด้วยอย่างนี้นะครับผม นู่นไงครับผมโอเคนะ รอเราแล้วรอกลับบ้านเนี่ย รอกลับบ้านแล้วนะเห็นหัวไหมครับ โยกหัว รอกลับบ้านอย่างเดียวเลยโอเคนะครับไปหาแม่แป้นเราเลยนะครับผม โอ้โหนะครับตอนนี้ฟ้าร้องนะครับผม นะไปหาแม่แป้นเรานู่น โอ้โหเล่นโคลนเต็มตัวนะครับ วันนี้ก็มีรางวัล น้อยมากนะครับ เมื่อกี้ฝนตกนะครับ ดู ใครเอ่ยนะครับดูครับ หวัดดีจ้า หวัดดีจ้าคุณสวย กลับบ้านหรือยัง อิ่มไหมลูกอิ่มไหม กินหญ้าอิ่มไหม โอ้เสียงไม่ดังเลยนะอิ่มหรือเปล่า อิ่มเนาะกินอิ่มเนาะ โอ้ ดูครับตัวเผือกหมดแล้วเนี่ยดูว่าเป็นดินโคลนหมดเลย <coughs> ว่าไงจ๊ะคุณสวยพร้อมกลับบ้านหรือยังกลับบ้านหรือยังลูก กลับบ้านแล้วเนาะ โอ้โห สนุกไหมอยู่ในป่าสนุกไหมลูก สนุกนะ โอ้โหวันนี้กินเยอะไหมเยอะไหมลูก เยอะนะ ไปดูร่องรอยการกินไหม โอ้กินอิ่มหรือเปล่าเนี่ยดูท้องไม่เต็มเลยนะ อ๋อแป้นเป็นท้องเล็กอยู่แล้วเนาะใช่ไหม โอ้ท้องเล็กอยู่แล้วนะครับ แป้นสนุกดี อาบน้ำฝนนะลูกฮะ โอ้อาบน้ำฝนนะครับผมนะเรามาดูหน่อยนะว่า ไอ้แป้นเรากินข้างบนเป็นไงบ้างแป้นนิดหนึ่งแป้นหนึ่งลูก นี่นะ โอ้โหกิน เยอะเลยนะดูเขาเล่นดิ คือว่าตอนเช้าคือหญ้าเต็มเลยตอนนี้ก็ ใกล้หมดแล้วนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะ มาป้อนแม่แป้นเรานะ อ้าวสวัสดีจ้า สวัสดีจ้าคนสวย ขอได้ลูกอ่ะเรามีลูกกระท้อนนะครับลูก นี่ โอ้โหลิ้นดำมากเลยนะ ดูดิ ลิ้นดำนะครับอาปากเร็วอ่าถอยหน่อย ถอยหน่อยลูกถอยหน่อยค่ะถอยหน่อยถอย แป้นถอยหน่อยค่ะอ่ะ โอ้โหดูพ่อพ่อไม่มีที่นั่งแล้วนะพ่อต้อง เดินกลับกับแป้นแล้วล่ะตัวนี้ กะว่าจะนั่งคอซะหน่อย ไม่นั่งแล้วนะครับตอนนี้นะ โอ้โหนะครับนี่ อ่ะสวัสดี เอฟ ซี นะสวัสดีสวยแล้วสวัสดีขาสวย สวัสดีขาสวยหน่อยเร็วสวัสดีค่ะสวัสดีขาทำขาดีเนาะทำขาดีสวย แป้นเองค่ะ แป้นสบายดีค่ะ กินอิ่มมากเลยวันนี้ อิ่มไหมลูกหื อิ่มเหรอคะ โอ้ก็ใกล้เกินเนาะคน ก็จะให้ป้อนอย่างเดียวเลยดูดิ โอเคนะครับเรามี ลูกมะละกอลูกใหญ่นะเดี๋ยวแป๊บนึงถอยลูกถอยก่อน ถอยกันลูกนี่ลูกใหญ่มาก นี่นะแป้นถอยกัน กินได้ไหมโหยัดบนหน่อย กินได้ไหมบน บนสูงเออ ดูหน่อยเออหาบนดิ บนน่ะ เออนะดูหน่อยดูการเคี้ยวหน่อยลูก โอ้โหนะดูมะละกอกินดิ คือเขากินได้สบายอยู่แล้วนะครับ ฟันใหญ่นะครับผม โอ้โห หมดแล้วนะไม่มีรางวัลแล้วลูก ไม่มีค่ะ หมดแล้วค่ะหมดแล้วนะ อ่ะนี่นะครับเราก็มารับแม่แป้นเราถึงที่แล้วนะครับตอนนี้อยู่ในป่าด้วยกันเลยแป้นเชื่อไหมว่าหมดอ่ะเชื่อพ่อเปล่าว่าหมด อ่ะไม่เชื่อเหรอ นี่เขาบอกว่าไม่เชื่อนะเลยล้วงเลย นี่ไม่มีไม่มีลูกไม่มีค่ะ นะ บ๊ายบาย เอฟ ซี หน่อยลูกบ๊ายบายค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แป้นเราสบายดีครับ เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อจะพาแป้นไปอาบน้ำเนาะแป้นเนาะ อาบน้ำดื่มน้ำนะครับอืมอะไรติดหัวเนี่ยดูดิ เชือก หลุดเป็นพวงเลย <laughs> โอเคนะครับเดี๋ยวเราก็จะพาแป้นเรากลับบ้านไปอาบน้ำดื่มน้ำกันนะครับแล้วก็เข้านอน อยู่ที่หลักที่ปางนะครับที่เขาอยู่ในโรงนะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กันด้วยนะครับผมใครติดตามกันก็กดไลค์นะครับกดไลค์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ วันนี้ฝนตกนะฟ้าร้องทั้งวันตอนเย็นนี้ฟ้าร้องมากเลยนะครับ ตอนนี้หยุดละนะครับเมื่อกี้ก็ตกนะครับโอเคไปกันเลยนะบ๊ายบาย เอฟ ซี ลูกบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย บ๊ายบายจ้า แป้นกลับบ้านแล้วเนาะ โอเคกลับบ้านกันแล้วครับผม เอาละครับตอนนี้เรากลับบ้านกันแล้วนะครับไปแล้วไปลูกไป ไปลงไป ไปลงไป อันนี้เป็นโซ่ก้อมนะเรา โซ่ที่ต่อ จากในป่านะครับจะเล็กมาก นี่กลับบ้านเลยดู นะครับ แป้นไป ไปลูกไป กลับบ้านกันเลยไป ยังไงก็อย่าลืมครับกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับผม วันนี้เราก็จะพาลูกสาวเรากลับที่หลักแล้วนะครับไปกินหญ้าที่ปาง ไปนอนที่ปางนะครับไปอาบน้ำดื่มน้ำกันนะครับยังไงก็กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีนะครับ